สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งในช่องโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel เลยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปดวงชะตารายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ขึ้นปีใหม่มาเป็นเดือนที่สองแล้วนะประเทศไทยเราเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะยังคงมีเรื่องให้เกิดความเครียดความวิตกกังวล ความคิดมากนะครับยังมี ให้ระมัดระวังอย่างนี้ดีกว่าท่านที่ท่านที่ชอบฟังข่าวสารนะครับอ่านข่าวฟังหนังสือพิมพ์หรือเวลามีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวส่วนกลางนะครับเช่น อะไรเดียข่าวพวกข่าวการเมืองก็ดีข่าวค้าขายก็ดีข่าวตลาดข้าวยากหมากแพงก็ดีนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยฟังไปด้วยความ ไม่วิตกกังวลนะนะครับข่าวก็คือข่าวบางทีเนี่ยอาจจะมีความจริงบ้างอาจจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมบ้างนะครับมีการใส่ไข่เพิ่มเติมกลิ่นและรสชาติบ้างนะเพื่อความมันของข่าวนะนะครับยังไงยังไงซะกุมภามีนาเราทุกท่านเนี่ยจะฟังข่าวอะไรก็ตามแต่ทั้งเรื่องของการซื้อการขายเศรษฐกิจการบ้านการเมืองเนี่ยให้ฟังด้วยความระมัดระวัง นะครับมีเหตุผลมีข้อมูลในการคิดวิเคราะห์นะครับว่าข่าวนั้นเนี่ยเชื่อถือได้มากน้อยหรือแค่ไหนจะมีผลกระทบกับเราหรือไม่นะครับ จริงๆเดือนกุมภามีนาที่ผมเปิดฉากมาพูดเรื่องนี้ก่อนจะเข้าเรื่องพยากรณ์รายเดือนก็เพราะว่า ดาวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะทำให้คนไทยมีความวิตกกังวลมีความเครียดคิดมากนะครับ ท่านไหนที่พื้นดวงไม่ดีนะครับ ท่านไหนที่พื้นดวงสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหรือเป็นคนที่มีความคิดวิตกกังวลมากเป็นพิเศษนะครับเดือนนี้ฟังข่าวเนี่ยอาจจะไม่ดีนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่ทำให้ตนเองเครียดหรืออาจจะลองหาที่แวะพักใจแวะพักความคิดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับไปหาที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ยนะแต่ก็อย่ารวมกลุ่มกันแล้วการทำที่บ้านได้ก็ดีนะครับก็ฝากเอาไว้นะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของดวงชะตาทั้งสิบสองราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่าครับสวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะมีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับตอนนี้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็โคจรอยู่ในเรือนอรินะครับไปอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์มีเรื่องซะหน่อยแต่ว่าสนุกของชาวลัคนาราศีสิงห์แหละเพราะไปอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรเดือดร้อนนะ มีอุปสรรคปัญหาบ้างก็จริงเถอะ แต่ว่ามันคือ nature ของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะแบบได้ fight ได้ต่อสู้ได้ทำอะไรที่มัน challenge ตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปว่ากัน เดือนนี้มีดาวย้ายหลายดวง เรามาคุยกันในดวงที่หยุดนิ่งอยู่กับที่กันก่อนนะครับ ดาวที่นิ่งๆอยู่กับที่ในดวงนี้ก็มีดาวใหญ่สามดวงเลย คือดาวพระราหู พระเสาร์และพระพระพฤหัส นะครับ พระราหูเนี่ยนะครับ ตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะนะครับ เป็นนิจ เรื่องงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะบอกว่าเออมันมันมันเริ่มจะนิ่งแล้วแหละ เดี๋ยวมันจะนิ่งแล้ว เพราะว่าพระราหูเนี่ยอีกสักสองเดือนนะปลายเดือนมีนาคมเนี่ยดาวก็ดาวพระราหูก็จะย้ายแล้ว การงานก็คงจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ท่านไหนที่มีการเดินทางบ่อยๆ มีการเปลี่ยนงาน มีการโยกย้ายหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้การงานเนี่ยไม่มั่นคงหรือไม่ได้อยู่กับที่เอานะเดี๋ยวเมษาเป็นต้นไปเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นจะเริ่มนิ่งขึ้นเดินทางน้อยลงอะไรเงี้ยนะผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนอรินะครับแต่ว่าโคจรเป็นเกษตรตรงนี้เนี่ยอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับ เข้ามาเถอะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไม่ยี่หละหรอกสบายมากนะครับแล้วก็ต่อมานะครับดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับความรู้ความอ่านความสำเร็จความเข้าใจ create หรือเอ่อความคิดสร้างสรรค์ต่างๆอะไรเหล่านี้นะครับ ประดังประเดมาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยผมถึงบอกไงชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีปัญหามีเรื่องมีราวมีอุปสรรคเข้ามาเถอะไม่ได้มีปัญหาชาวลัคนาราศีสิงห์ชอบด้วยซ้ำได้แก้ไขปัญหาเกิดเป็นผลงานให้กับตัวเองนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายห้าดวง ใช้เวลาห้าวันนะครับก็เอาวันแรกก่อนในวันที่สิบ สิบนะสิบกุมภาพันธ์นะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะวันที่สิบดาวพระพุธย้ายนะครับดาวพระพุธเลขสี่ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคือโชคลาภด้วยโคจรไปอยู่ไหนโคจรไปอยู่ในเรือนอริแหละไปอยู่ร่วมกันกับพระเสาร์พระอาทิตย์เลยถ้าเป็นราศีอื่นนะก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นักหรอกแต่ว่าเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยบอกเลยยิ่งมีเรื่องยิ่งมีปัญหายิ่งได้แก้ไขยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทรัพย์สินได้รายได้กอบโกยเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ สิบสามกุมภาพันธ์ในดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนิไปอยู่กับดาวพระพฤหัสนะครับ คราวนี้แหละชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะอาจจะต้องลดความร้อนแรงของตัวเองลงมาบ้างนะครับไม่ลดไม่ได้นะเพราะว่านับตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยนะจนกระทั่งถึงวันที่สิบสี่มีนาคมนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะ เป็นคนที่ ไม่อยากให้ทำอะไรหวือหวานะ มีความเสี่ยง มีความแบบ เอ่อ ทำอะไร ห้าสิบห้าสิบ อ่ะ คือดาวอาทิตย์มันเป็นประนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรที่ เอ่อ เสี่ยงหน่อยหวือหวาหน่อยหรือ ห้าสิบห้าสิบ นี้ไม่ดี เพราะว่าดาวประจำตัวไม่ค่อยเข้มแข็ง แต่ก็เอานะ มีดาวพระพฤหัสอยู่ร่วมด้วย อาจจะมีความคิดความอ่านที่รอบคอบมากขึ้น แต่ยังไงก็ ก็นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เป็นคนที่อาจจะเป็นคนตัดสินใจค่อนข้างเร็วอะ ไว แล้วก็เป็นคนเด็ดขาด ยังไงรอบนี้เนี่ย คงต้องลดลดความรวดเร็ว ลดลดความรุนแรงร้อนแรงของตัวเองลงมานะครับ หันมาใช้ความละเอียดถี่ถ้วน ช้าสักนิดนึง ผลสำเร็จจะดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ในดาวพระเกตย้าย ดาวพระเกตรอบนี้นะครับ ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ ไปร่วมกับดาวมฤตยู ก็ต้องเรียนตรงๆว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านไหนที่ ผู้ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย นะครับ ผู้ชายนะ คุณพ่อคุณปู่คุณตาอย่างเงี้ย ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเรา เอ่อ พระเกตย้ายมารอบนี้ก็อาจจะมีเรื่องกดดันเราหน่อยนะครับ อาจจะมีเรื่องทำให้เราคิดมากเป็นกังวล แต่ว่าไม่กระทบกระเทือนถึงเราเป็นการส่วนตัวนะ แต่หมายความว่าตัวผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีเรื่องของเขา ความเครียดของเขา ความวิตกกังวลของเขาทั้งหลายเหล่านั้น มาทำให้เราเกิดความแบบเป็นห่วงเป็นใยหรือได้รับอารมณ์มาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ ไปไหว้พงไหว้พระไหว้เจ้าอะไรทั้งหลายแหละเนี่ย ถ้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชาย ยังไงก็จะขอพงขอพรอย่าท้าทาย <laughs> ขอพรอย่างเดียว อธิษฐานอย่างเดียว อย่าไปท้าทาย อย่าไป challenge อะไรแบบนั้นนะ นะครับ ต่อมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับ ดาวพระศุกร์ย้ายรอบนี้ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริอีกแล้ว ดาวพระศุกร์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสัจฉาโคจรเข้าอริ ปัญหาเพียบเลย เรื่องเพียบเลยนะครับ เอ่อ มีเรื่องวุ่นวายนะ สังคมสังคมเนี่ยเข้ามาเติมนะครับ แล้วก็พระเสาร์เนี่ย เออ พระศุกร์เนี่ยย้ายไปเจอพระเสาร์อ่ะ มัน มัน มันศุกร์เสาร์เนี่ยมันเป็นเส้นศัตรูไง เป็นดาวคู่ศัตรูคู่ค่อนข้างจะร้ายแรงอ่ะนะ ก็ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ย เอ่อ อย่างที่ผมบอกนะ ด้วยความที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย พระอาทิตย์อ่ะเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานีมันเป็นประ ตัวท่านเองเนี่ยดวงไม่ได้เข้มแข็ง พอดาว พระศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอริแบบนี้เนี่ย ก็จะมี เอ่อ ศัตรู <laughs> อย่าเรียกศัตรูเลย มีอุปสรรคจากคนเนี่ย เออ ปัญหาของคนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะ มันก็จะทำให้ท่านแบบอาจจะ อาจจะ จะ challenge เหมือนเมื่อก่อน จะ fight เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ ต้องหยุดแล้วก็ใช้ความคิดสักนิดนึง อะไรประวิงเวลาไปก่อนได้ รอดวงมันเข้มแข็งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเอาคืน <laughs> ตอนนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ดาวพระอังคารย้าย ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเลขสามนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสัจจะนะครับ โทษทีเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเข้าไปอยู่เรือนอริ มีเกณฑ์เดินทางนะ ผมว่านะมีเกณฑ์เดินทางหรือหรืออย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่ได้เดินทางเนี่ย บ้านของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีอะไรให้ต้องซ่อมแซม ผุพังเอ่ออะไรนะมีความรู้สึกมีความรู้สึกวุ่นวายใจกับพื้นบ้านที่ทรุดอยู่อะไรแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่ามันอยู่นานไหมก็น่าจะอยู่สักประมาณสองเดือนนะเรื่องปัญหาพวกนี้ความวุ่นวายพวกนี้เกี่ยวกับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยนะครับเดือนนี้ก็ดูดูหน่อยก็แล้วกันผมว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้มากระทบกระเทือนชาวลัคนาราศีสิงห์มากเท่าไหร่แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องเบรกเบรกตัวเองไว้ก็คือ อย่าเพิ่งไปท้าทายนะ อย่าเพิ่งไป challenge อะไรตัวเราเองอย่าเพิ่งไปหาความสำเร็จจากการเอาชนะยังไงยังไงก็ใจเย็นครุ่นคิดก่อนดาวพระอาทิตย์กับพระพฤหัสที่ท่านเห็นเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับคิดจะสู้คิดจะ fight เนี่ยมันจะมันจะอ่อนแรงแต่ว่าถ้าหยุดคิดนะครับช้าลงหน่อยไม่ต้องรีบตัดสินใจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่คิดนะครับเอาล่ะไปดูอีกศาสตร์หนึ่งดีกว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างผมจะเปิดแบบสิบใบสิบเรือนชะตานะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็น เอ่อหกถ้วยหกดาบนะครับโทษทีใบที่สองนะครับสามถ้วยนะครับใบที่สามนะครับเป็นเอ่อ Knight of Cups นะครับอัศวินถือถ้วยนะครับใบที่สี่นะครับเป็นสี่เหรียญนะครับใบที่ห้านะครับคือหกเหรียญนะครับใบที่ หกบัง Hermit นะครับใบที่เจ็ดคือแปดถ้วยนะครับ ใบที่ แปดนะครับเป็น The World นะครับแล้วก็ใบที่เก้านะครับคือโอ้สามดาบนะครับใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบอุปสรรคเยอะเนี่ยหนึ่งเหรียญโอ้โห อุปสรรคนี้นะแต่ว่ายังดีนะมีตังค์มากำกับนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะกล้องมาซูมที่ไพ่แล้วมาคุยกันต่อครับเอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะไพ่ค่อนข้างจะเอ่อคล้ายๆแล้วก็ตรงกันกับ กับที่พยากรณ์ไว้ในเรื่องของโหราศาสตร์นะเอาเอาเอาไพ่ใบแรกก่อนหกดาบผมเนี่ยตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยไพ่หกดาบออกไม่ค่อยบ่อยนะนะครับไพ่หกดาบเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับเอ่อไพ่ที่ให้ความหมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการย้ายที่การย้ายงานหรือการย้ายเอ่อ ย้ายจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับไม่ได้อยากย้ายแต่ถ้าย้ายไปแล้วจะเกิดผลที่ดีกว่านะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมพยากรณ์ไปในเรื่องของดาวชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะก็พยายามอย่าไปไฟท์คือตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนไฟท์อยู่แล้วชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสู้ต่อสู้โอ๊ยกำลังใจดีไม่ค่อยย่อท้อนะครับต่อให้ท้อเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาสู้ได้นะครับ ไม่ค่อยยอมแพ้ง่ายๆแต่รอบนี้เราไม่ใช่ว่าเรายอมนะอาจจะบอกว่าไปตั้งหลักก็ได้หรือหยุดคิดแป๊บหนึ่งก่อนนะครับหยุดคิดแป๊บหนึ่งก่อนใจเย็นๆละเอียดละออถี่ถ้วนก่อนเวลามีอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรีบพูดไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้หาข้อมูลอย่างอื่นให้ดีก่อนนะครับแล้วค่อยตอบแล้วค่อยพูดเราไม่จำเป็นต้องพูดหรือชิงจังหวะตอบคำถามเป็นอันดับหนึ่งที่เป็นคนแรกตลอดเวลาไม่ต้องก็ได้นะเออถ้าถ้าเราแบบฉุกคิดยั้งคิดหรือหาข้อมูลอีกสักหน่อยจะตอบเป็นคนที่สามคนที่สี่เนี่ยถ้าเหตุผลมันดีนะผลลัพธ์ได้ที่หนึ่งก็เยอะแยะไปนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ เดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนที่ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะแบบเพื่อนฝูงค่อนข้างน้อยแต่ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนฝูงดีๆ <laughs> ค่อนที่แบบจะมาช่วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะน้อยนะ ท่านมีความรู้สึกว่า เหมือนกับคนรอบข้างคือคือไม่ค่อยเอาด้วยไม่ค่อยเอากับเราด้วยไม่ค่อยเห็นด้วยทำให้เรารู้สึกว่าโดดเดี่ยวในความคิดโดดเดี่ยวในการทำงานจริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกคือเพื่อนฝูงท่านก็ช่วยเหลือแหละเป็นกำลังใจให้อยู่แต่ว่าอาจจะเป็นตัวท่านเองที่รู้สึกแบบเปล่าเปลี่ยวเหงาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเดือนนี้ยังไงก็เข้าสังคมไปหน่อยอะไรที่เราถอยถอยได้เราก็ถอยนะอย่างที่ผมบอกนะถอยมาได้ก็ถอยมาไม่ต้องไฟท์สู้ตลอดเวลาแค่ช่วงเวลาเดือนเดียวเองก็ตั้งแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนกระทั่งถึงกลางเดือนมีนาคมกันแล้วกันนะครับการเงินดีการเงินไม่ต้องกังวลนะครับมีผลสำเร็จของงานตามมาเนี่ยคือเห็นไหมบอกแล้วว่าเนี่ยผลสำเร็จของงานตามมาเนี่ยเงินก็มีเงินก็มาเนี่ยเห็นไหม คือมันไม่จำเป็นหรอกคนเรามันจะต้องเอาชนะต้องเป็นที่หนึ่งตลอดเวลานะชาวลัคนาราศีสิงห์นะนะครับ เรื่องความรักคู่คนรักคู่ครองเนี่ยเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนที่ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ต้องเป็นฝ่ายยอมเอางี้แล้วกันยังไงก็ต้องยอมมีอะไรยอมยอมได้ยอมไปก่อนไม่มีเรื่องเป็นดีเพื่อนกลุ่มสังคมเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยเป็นกำลังใจให้ดีสุขภาพร่างกายก็ดีนะครับเดินไปเที่ยวแอบไปเที่ยวบ้างก็ได้นะไปกับเพื่อนไปกับอะไรอย่างเงี้ยงานเงินอะไร ไว้ข้างหลังบ้างเราไม่ถ้ามันยังมีเวลาเหลืออยู่นะไม่ได้จี้ตูดขนาดนั้นนะผมว่าก็ปล่อยเวลามันผ่านไปสักหน่อยทำให้ตัวเองสบายใจมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนร่วมงานเข้ามาช่วยผมว่าก็โอเคเรื่องบ้านเนี่ยนะครับน่าจะมีอะไรที่จะต้องทำให้เราเนี่ยนะ เอ่อ มีค่าใช้จ่ายว่ะอย่างที่ผมบอกมีเรื่องต้องซ่อมแซมแล้วท่านก็ไม่ได้อยากจะจ่าย ออกมาสี่เหรียญอย่างเงี้ยเอาเถอะจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายไม่เป็นไรนะครับรอให้ดาวมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอาจจะดีกว่าก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ที่เป็นผู้ชายด้วยนะเดือนนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเขาจะช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมมีไปทำบุญเสียหน่อยเนี่ยอะไรนะครับเดือนนี้ก็เอาซะหน่อยนะเพื่อความสบายใจของตัวเราเองส่วนเรื่องการงานเนี่ยไม่ต้องห่วงคืองานสังคมเงินเนี่ยของท่านเนี่ยไม่มีปัญหาเลยตอนนี้ที่มีปัญหาอย่างเดียวคือใจท่านน่ะ คนอื่นเนี่ยเขามีแต่ใจไม่สู้ส่วนท่านใจสู้จนต้องดึงเบรกๆให้ถอยลงมานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันไม่ต้องรีบไม่ต้องเอ่อเป็นเดือนที่ไม่ต้องทะเยอทะยานมากนักก็มีอะไรผ่อนเบาได้ก็ผ่อนเบาเกียร์ว่างได้ก็เกียร์ว่างนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้นะครับหรือกด Follow ติดตามเพจ Facebook ของผมนะกด Subscribe ใน YouTube นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมกันผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะทั้งคลิปที่เป็นเรื่องของเอ่อความรู้นะครับทั้งเรื่องของโหราศาสตร์แล้วก็ความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะกดแชร์นี่ก็สำคัญนะ <laughs> กดแชร์เนี่ยมันทำให้เอ่อเรา ได้เรียกว่าไงอะ ได้แชร์ความรู้ดีๆเนี่ยนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยนะทั้งเรื่องที่เป็นความเชื่อและเรื่องของเป็นเหตุผลให้ทุกคนได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเป็นเป็นเป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ติดตามผมในคลิปต่อๆไปในวันหน้าขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ